นายพิทักษ์ก่อเกียรติพิทักษ์นายกเทศบาลเมืองปัตตานีเป็นประธานพิธีบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนที่วัดนพวงศารามเขตเทศบาลเมืองจังหวัดปัตตานีเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพตลอดจนเป็นการส่งเสริมปลูกฝังให้เยาวชนรุ่นหลังได้มีส่วนร่วมในการสืบสานประเพณีไทยรวมทั้งร่วมสืบทอดพระพุทธศาสนาให้คงอยู่คู่จังหวัดชายแดนใต้สืบไปทั้งนี้ผู้ที่เข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนจะได้เรียนรู้หลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาพร้อมกับการฝึกตนเองให้เป็นคนดีอยู่ในศีลธรรมมีระเบียบวินัยเพื่อจะได้เป็นคนดีของชาติในอนาคตตลอดจนการจัดให้สามเณรทุกรูปนะคะออกเดินบิณฑบาตไปตามหมู่บ้านชุมชนชาวไทยพุทธได้ร่วมทำบุญตักบาตรและเป็นการช่วยเหลือทดแทนการขาดแคลนพระสงฆ์ในพื้นที่อยู่ในขณะนี้ไปได้ด้วยค่ะ